ดำแม่นท้ายดำ สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ ทางช่องนะครับผม ปานฝันแฟมิลี่นะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับ แม่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ วันนี้พาน้องมาลงอ่างหน่อยนะครับผม แช่น้ำหน่อยนะครับ วันนี้ร้อนหน่อยนะครับ เพราะว่าหยุดไปหลายวันนะครับผม <laughs> หยุดหลายวันนะครับ ไม่ได้ลงอ่างแล้วก็ไม่ได้เดินด้วยนะครับ วันนี้เด็กอ้วนของเรานะครับ มาอาบน้ำนะครับ มา เอาเลยครับ เอาที่สบายใจครับ นี่ นานๆ ครั้งหนึ่ง โอ้ น้ำทำไมใสจังครับ โอ้ เอา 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 จะไปไหนครับ จะไปไหนครับ ไปไหนครับคนสวย เด็กอ้วน เด็กอ้วนจะไปไหนครับ เอา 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 ทำไมเก่งจังครับ โอ้ย เก่งจังเลย ปานฝันเก่งจังเลยครับ คุณหนูเก่งจังเลยครับ โอ้ย คุณหนูเก่งจังเลย โอ้ คุณหนู คุณหนูเก่งจังเลยครับ คุณหนูเก่งจังเลย คุณหนูเก่งจังเลยครับ คุณหนูเนี่ย คุณหนูเก่งจังเลย คุณหนูน่ารักจังเลย อ้าว เล่น เล่นอีกละ เล่น เดี๋ยวก็เอาขึ้นไป <coughs> เดี๋ยวก็ลงในอ่าง แล้วก็ดำ น้ำดำหมด นี่ เอาแล้วครับผม นานๆ ทีก็จัดหน่อยครับผม อ่ะ จัดเอาที่สบายใจเลยครับคุณหนู นี่ นี่นะครับ เด็กอ้วนของเราครับ อ่ะ เด็กอ้วนนะครับ นู่นแม่หญิงก็ขัดตัวฉวีวรรณอยู่นู่นนะครับ ไม่ได้ขัดตัวออกงานนะครับผม <laughs> นานๆ ได้ขัดตัวหน่อยนะครับผม ถูตัวนะครับ นี่นะครับ ให้ดูน้องปานฝันนะครับ วันนี้นะครับ
กวงตุ้งให้กวงตุ้ง
อ่ะ เดี๋ยวอาบน้ำให้น้องปานขวัญเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ไปปลูกหญ้านะครับ ปลูกหญ้าต่อนะครับ วันนี้พาน้องปานขวัญมาอาบน้ำก่อนนะครับ แล้วค่อยปลูกหญ้าต่อนะครับ นี่ปลูกให้น้องทั้งสามเชือกไว้ทานนะครับ ไปแล้วนะครับผม นู่น ไปแล้ว ไปไหนเนาะนี่ ขวัญมา มา มา มาเลยครับ มาเลยครับ มาเลย มาเลย แน่ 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 ไปไหนครับ ไปไหนครับ เอา มั่วทั่วเลยนะครับนี่ ป่วนแล้วนะครับผม ป่วนแล้ว <coughs> ป่วนแล้วนะครับ นู่น ป่วนแล้ว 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 ป่วนแล้วครับ ป่วนแล้ว <laughs> นู่นนะครับ ป่าเข้าดงแล้ว ไปไหนอีก อ่ะ ขึ้นไปเลย เอา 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 วิ่งทำอะไร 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 ฮะ กินอะไร มีอะไรกินตรงนี้ ฮะ ไหน หาอะไรเนี่ย หาอะไร หาอะไรตรงนี้ ให้มาอาบน้ำ หืม เอา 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 เออ เออ ดูขึ้นไรนู่น ขึ้นไร อะ เอาแล้ว เอา หาเรื่องแล้ว หาเรื่องแล้ว เอา ดู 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 ดูเด็กอ้วนทำ ดูเด็กอ้วนทำอะไร เอา เอา เดี๋ยวก็จะเอาไปลงอ่างนะก็ โอ้โห เอา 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 ถอยมา ยิง ยิงมา ยิงมา ถอย ถอยมา ถอยมา <coughs> กินแล้วดำ กินแล้ว เย้ <laughs> ยิงมา อ่ะ เด็กอ้วนนอนแล้วครับ เด็กอ้วนนอนแล้ว เด็กอ้วนหายไปไหนเนาะ อ่ะ เด็กอ้วนไปไหนเนี่ย เด็กอ้วนไปไหนครับ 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 แน่ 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 เด็กอ้วนไปไหนครับ เอ้า เด็กอ้วนหายแล้ว <coughs> เด็กอ้วนไปไหนครับ เอ้า มานี่ เมื่อกี้ไปไหน เอา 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 เล่นอะไร เอา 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 เอ๊ะ โอ้ยอยู่ นะ ลงอ่างเลย <coughs> อ่ะ ตันขึ้นนาทีเด้ อ่ะ มาลงอ่างเลยครับ ลงอ่างเลย ลงอ่างเลย เออ ตรงนี้แหละ ตามมาเลยดำ อ่ะ ลงอ่างเลยครับ อ่ะ จวดเลยครับ อ๋อ นี่นะครับ <laughs> เอาที่สบายใจเลยครับ ดูครับ ดู ดู ดูปานขวัญทำอะไรครับ ไม่เห็นปานขวัญเลย ไปไหนเนาะ ปานขวัญไปไหนเนาะ คุณหนูไปไหนเนาะ หนูปานขวัญไปไหนเนาะ คุณหนูไปไหนเนาะ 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 เอ้า เอ้า คุณหนูไปไหนเนาะ <laughs> คุณหนูไปไหนเนาะ เอา เอาเลยครับ เอาเลยครับ ก็มาสิครับ มาเล่นกับหนูสิครับ มาเล่นกับหนูหน่อยดิ หนูไม่มีเพื่อนเล่นเลย หนูไม่มีเพื่อนเล่นเลย ป่วนเลยเนี่ย เด็กป่วนนะครับ เด็กอ้วนป่วนแล้ว <coughs> เด็กอ้วนป่วนแล้ว เด็กอ้วนป่วนแล้ว อ่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปหาแม่หญิงแล้ว เด็กป่วนแล้ว <laughs> ป่วนแล้ว ป่วนแล้วครับ อ้าว อ้าว เด็กอ้วนป่วนครับ เอา ตัวใส่จ้า เอา เฮ้ เฮ้ย <laughs> เลย เรานอน นอน จะป่วย นี่น้องไง <coughs> กินหญ้าครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปของน้องปานฝันนะครับ สวัสดีครับ